ครับ อันนี้เป็นโปรเจกต์อีกงานหนึ่งของผมนะครับ เพิ่มเติมจากไอตัวมิเตอร์อ่านค่าความชื้น แล้วก็ค่าอุณหภูมิ ค่าอุณหภูมิโชว์สองค่านะครับ โดยเซนเซอร์ตัวที่เป็นตัวอ่านค่าอุณหภูมิก็เป็นตัวนี้นะครับ DHT22 ผมเพิ่มเติมไปก็คือ มีวงจรเชื่อมต่อกับสายแลนนะครับ คือต่อเข้ากับระบบแลนในบ้านนะครับ ออกอินเทอร์เน็ตนะครับ ก็สมมติเราอยู่นอกบ้านเราอยากรู้อุณหภูมิ ที่ตัวเซ็นเซอร์วัดไว้นะครับ ว่าเท่าไหร่ ก็เข้าไปดูได้ครับ แต่ว่าค่ามันจะไม่ real time นะครับ ค่าจะเป็นค่า ถ้าจะอยากรู้ค่าใหม่ก็ต้องไอ้นี่ใหม่ครับ ต้องกดเข้าต้องปิดหน้าเบราว์เซอร์นี้แล้วก็เปิดใหม่อีกรอบนึง อันนี้ยังเป็นข้อเสียอยู่ครับ ก็ อันนี้ นะครับ ก็มีอะไรผิดพลาดขออภัยด้วยนะครับ ขอบคุณครับ